สวัสดีครับ มาแบบตกใจหน่อย วันนี้เราจะมาสร้างโลกใบใหม่กันนะครับ ไป ก่อนอื่นเราก็ไปตัดไม้ก่อนนะครับ ตัดเยอะๆหน่อยนะครับ ตัดเยอะๆหน่อย <laughs> ช้าจังเลยอ้วกอ้วกอ้วก เฮ้ย ต้นไม้หันซ้านี่เนี่ย ผมชอบปรับเป็นทัชครับ พอดีมันกระตุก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 หน่อยนะครับ ถ้าปรับเป็นทัชนี้ไม่ค่อยกระตุกแล้วครับ เราก็จะได้ แบบนี้มา นี่ ตัดตรงนี้ก่อน วัด แป๊บนึงนะครับ ผมขอตัดคลิปก่อนเลยนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ถ้าเราตัดไม้ปุ๊บ เราจะได้แบบนี้มานะครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ worm อะไรเนี่ยนะครับไม่ใช่ worm สิ <laughs> แล้วก็ตัดบางทีก็อาจจะได้แอปเปิลตกลงมาได้ แล้วก็ กด E นะครับ แล้วก็ใส่ไปช่องนี้เลย แล้วก็เราก็จะได้นะครับ คลิกซ้ายอย่างนี้ครับ เราก็จะได้ แล้วเราก็มาสร้างกล่องครับกันครับ ติ๊กติ๊กอย่างนี้ครับ วางสี่ช่องนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกซ้ายปุ๊บนี้ตัวใครตัวมันแล้วครับ <laughs> พูดเล่นครับ แล้วก็เราก็ไปหาที่สะดวกสะดวกในการสร้างบ้านกัน แวบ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  ตัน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  อย่าเยอะชิบ เดี๋ยวค่อยทุบหญ้าออกก็ได้ วางไปเลยนะครับ ปุ๊บ คลิกขวาตรงนะครับ อย่าคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็สร้างอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย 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 ไม้เยอะครับ ไม้เยอะ เก่งครับ นะครับ เราก็จะมาสร้างขวานกันนะครับ อย่างนี้ครับ นี่ ติ้ง นี่ นี่ แล้วก็สร้างที่ขุดด้วยนะครับ ที่ขุดไม้นะครับ แป๊บ เดี๋ยวเอ้ย ไม่ใช่ แล้วก็นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะสร้างดาบ ปิ้ง สร้างดาบก็เอานี้วางหนึ่ง ปึ๊กปึ๊กนี้ได้ดาบแล้วครับ ดาบสุดหันษาครับ ดาบหันษาสุดๆครับ อ้าว นี่คือไก่นะครับ แต่ผมคิดว่าเขาคิดว่าเป็นเป็ดกัน ว้ายเราไปตัดต้นไม้กันต่อเลย ต้นไม้นั้นเยอะนะครับขี้เกียจตัด ลืมไปเราสร้างเผื่อได้ดีกว่าครับ ไม้เนี่ย สร้างเผื่อเยอะๆครับ 5 อันครับ ผมเก่งครับ ไม่มีใครเทียมทานได้ 2 เฮ้ย 5 อัน นี้แน่ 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 นี่ เดินขวาน คลิกซ้าย ค้างนะครับ ถ้าเราจะทำอะไรอุ้ย นี่ครับ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ดูพี่ไม้สุดหล่อคุณเล่นครับ นี่ ทำไมได้1อันนะเมื่อกี้ตัด2ไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไง ถ้าบางคนแหล่งนะครับ ผมสอนไปที่ Open with แล้วก็นี่ครับ ปรับตรงนี้ครับ ตอนแรกของทุกคนมันจะเป็นนี่ครับ ปรับไป ปรับไปให้เป็นทัชครับ นะครับ ก็ไม่ค่อยกระตุกแล้ว ปึกเอื้อ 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 ขอสักนิดเอ้ย ขอสักนิด ขอสักหน่อย จะได้คุยไง จะได้มีอารมณ์ครับ ถ้าใครทำทัชไม่เป็น เอ้ย ไม่ใช่ทัช อะไร ไฟครับ โคมไฟนะครับ ผมก็หาเยอะเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะบอกครับ ผมก็ขี้เกียจหาเหมือนกันครับ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เฮ้ย อุ้ย ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก็ได้ เหมือนเดิมครับ นี่ ได้64อันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะสร้างกล่องนะครับ กล่อง รู้จักกล่องไหมครับ เดี๋ยวให้ดู ติ้ง คลิกขวานะครับ แล้วก็วางงี้ วางไป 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 เราจะเอา2อันนะครับ มันจะได้เหมือนหีบ เฮ้ย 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 อย่างนี้ครับ วางตรงนี้ไปเลย ปิด นี่ จริง เอ้ย เก็บของนะครับ เดี๋ยวครับ เราก็เอาที่ขุดหินเนี่ยครับ ไป แล้วไปหาหิน ผมเจอแล้วครับ ไม่ต้องไปหา ไกลๆ ไม่ต้องไปไกล ปึ๊บ นี่ครับ เอามาเยอะๆหน่อยก็ได้ครับเผื่อจะได้ทำอะไรเยอะๆแค่นี้ก็พอแล้วครับ เอาอีกอันจะได้ครบ20เฮ้ย โอเค ดัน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  ดัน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  บางคนมือใหม่นี้ถ้าใครเล่น Minecraft ระวังปวดหัวอันมึนหัวได้นะครับผมเคยเป็นแล้วครับ ครับเราจะมาสร้างกอง นี่ครับจำไม่ได้เหมือนกันครับ แป๊กนี้ สามารถเผาอะไรได้ก็ได้นะครับดูครับสามารถผล ที่วางไว้ ครับเดี๋ยวผมไปหาใบไม้มาก่อนครับ ใบไม้ใบหญ้าเอ้ยใบหญ้าใบไม้เอ้ย แค่นี้ก็ได้มั้ง ลองดูครับ แต่ต้นไม้บางทีตัดใบไม้เดี๋ยวใบไม้มันก็จะแห้งร่วงลงมาบางครั้งก็จะได้ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวไม่แน่ใจว่านี้ใช้ได้เปล่า ลองดูกันครับ ผมเล่นมาเป็นปีแล้วครับ ยังจำไม่ได้เลยครับใช้ไม่ได้ แล้วก็ไปหาตัดใบไม้กันครับ ถ้าจะวิ่งนี่กด W 2 ครั้งครับนี่ครับโอ้ยวิ่ง เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบานะเนี่ย นี่ได้ต้นไม้แล้วเย้ ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแค่ต้นเดียวก็พอใจแล้ว แถวนี้ไม่มีแกะนะครับ ถ้าไม่มีนี่โปรดระวัง เราก็จะ สร้างบ้านไม่ได้ไม่ใช่สร้างเตียงนอนไม่ได้นะครับเอาวางเลยปุ๊บนี่ครับ นี่ครับตอนแรกเป็นหินอย่างนี้ครับ โอ้ยไม่พออ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวจะฆ่าเจ้า ว้ายตายอุ้ยเกือบตาย เกือบตายสวรรค์โปรดสวรรค์โปรด มันต้องเอาประมาณ2 อัน 2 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 อันเอ้ยได้แอปเปิล เอ้ยแอปเปิลถอดได้ป่ะโอเคได้แล้วครับ2เฮ้ยก็จะมืดแล้วอ่ะก็จะมืดแล้วอ่ะก็จะมืดแล้วเราต้องหาแกะ เดี๋ยวผมขอโปรนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีลง อันนั้น เฮ้ยเดี๋ยว ว้าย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 ขอให้ทัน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  ปึ๊บได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับตอนเราตัดนะครับ นี่ครับตอนเราไปขุดครั้งแรกหินมันก็จะคล้ายกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่มันคล้ายกันไหมครับ ดูตรงนี้ครับคล้ายกันใช่ไหมครับ ข้างนี้ครับเป็นเครื่องตัวเผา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 แล้ว มันมืดแล้วอ่ะมันมืดแล้วอ่ะ มันมึงครับตัดคลิปก่อนตัดคลิปโอเคเช้าแล้วเช้าแล้ว โอ้เลือดเลือดเลือดจะเลือดค่ะโอ้ย โอ้ยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยเลือดเลือดข้าไม่เพิ่มเลย เลือดข้าไม่เพิ่มเลยอะ ทำไงดีอะ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เลือดข้าไม่เพิ่มเลยอะ โอ้ แล้วก็เดี๋ยวนะครับขอตัดก่อน โอเคครับผมไปฆ่าแกะมาได้อะไรอ่ะ นี่ครับ3อันนี้ครับแล้วก็มีไม้อยู่ใช่ไหมครับ เอามา แล้วก็คราฟซะวางอย่างนี้ครับวางช่องไหนก็ได้ครับ อย่างนี้ครับปึกปึกวางช่องไหนก็ได้ครับแต่ห้ามวางข้างบนนะครับไม้เนี่ย แล้วก็ปึกปึกได้เตียงนอนแล้วเย้ดีใจจัง แล้วบ้านนะเออว่ะ <laughs> ปึ๊กวางก่อน แล้วก็สร้างบ้านแบบกากๆเกรียนๆก่อนนะครับจะสร้างเยอะ เดี๋ยวไม้ไม่มีอะไรกิน เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ขวานมา อ้าวขวานมา ขวานมาขวานไป ขวานมาขวานก็กลับเซมาเซไปอะครับ เซมันมาได้เซมันก็กลับได้ครับ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีสร้างประตูนะครับทำอย่างนี้ครับวางไปเลยครับวางไปเลยไม่ต้องสนใจเลยครับถ้าไม้พอนะครับว้าว ฝนตกแล้วอะ นอนอย่างเปียกแฉะ นอนอย่างแปะแฉะแหม ไม้มันจะพอไหมเอ่ย งั้นมันก็ต้องพอแล้วแหละครับ ถ้าคนมีบุญนะครับ คนไม่มีนี่ตัวใครตัวมันครับ มืดใช่ไหมครับเราก็สร้างช่องระบายอากาศให้มันไม่ค่อยมืดหน่อย นี่ครับ อย่างนี้ครับ ไม่ควรออกจากบ้านนะครับ <laughs> ดีครับไม่ควร ระวังฮีโร่บายกันนะครับ มนุษย์เหมือนคนเราเนี่ยครับ เหมือนคนเราอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ แต่ตาตรงนี้สีน้ำเงินของเรามีใช่ไหมครับ มันจะไม่ถืออะไรนะครับแป๊บนึง มันจะไม่ถืออะไรนะครับ ตาตรงสีน้ำเงินนี่มันจะหาย ตามันจะขาวนะครับ ตัดแป๊บนึง ฝนหยุดตกแล้วด้วย แล้วตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย ถึงเวลานอนซะแล้ว ว้าย โอเค โอ้โห ตื่นนอกบ้านนะครับ ดูมันทำ บ้านเล็กเกินครับ มันไม่มีทางออกเลยตื่นนอกบ้าน โอเคครับ แค่นี้แหละครับ สร้างบ้านแค่นี้โล่งๆ แต่อย่าลืมนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ขอโปรนิดนึงนะครับ ขี้เกียจหาครับ นี่ครับ มันจะ นี่ครับ ถ้าเราไปตรงเหมืองครับ เราจะเจออย่างนี้ครับ โอ้โห วางกันเพียบ โอ้โห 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 อุ้ยเยอะมาก ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับแป๊บนึง โปรเกินละ นี่ครับ แล้วก็อย่าลืมเอาที่ขุดไปด้วยนะครับ ไม่งั้นช้าระวังเจอซอมบี้ ครับ แล้วก็เจอมันขุดปุ๊บ เราก็จะได้นี่มาครับ สามารถไปวางที่เตาถ่านได้นะครับ ถ้าบ้านเราไม่มีไฟ นี่ครับ ขุดด้วยนะครับ อย่าก้ม ก้มก้มนะ เย้ได้แล้ว เก็บไป เก็บมันไป เก็บมันไปครับทุกคน แล้วเราเหลือไม้ไหม เหลืออยู่3อัน ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวมันหมดครับ ต้นไม้มีทุกที่ทุกแห่งครับ เดี๋ยวไปหามาได้ครับ 27 อัน เฮ้ย วางไปเลยครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยว ไม่ใช่ครับ วางอย่างนี้ครับ 12 อัน 2 อย่างนี้ วางนี้ไปปุ๊บ แล้วมันจะเขียนว่าอะไรอย่างเงี้ย กดมาเลย เราก็ได้ 48 อัน วางเลยครับ มันจะเป็นไฟนะครับ ไฟครับ โอ้โห แค่นี้แหละครับ ก็จบเป็นกัน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีลง Too Many Item นะครับ